ก๋านมาตี้อี่ป้อนี่บ่ใจ้มาธรรมดา มาลำบากนะ เออ อี่ป้อจะตั้งจื้อ
จื้อว่าอะไร
ช่วงนี้เป๋นเดือนยี่แม่นก่อ
เดือนลอยกระทง
เออ เกียงห้าเก้าเสียติ๊ดกับจ๋าน ยี่ 60 เสียก๋านวันเดียว
เออ
สามแปด 12 เสียพุธกับศุกร์ สามเจ็ดเสียเสาร์กับพฤหัส แน่ แต่เดือนนี้
เดือนนี้หยัง
มันเสีย เสียนิ้ว หนังนิ้วก็ปะโข
เสียหนังนิ้ว
เออ
หนังนิ้วเสียวันนี้
เออ เผาแล้ว เอางี้ ตางมาภูเขาอี่ป้อเนี่ย
เออ
มันเปรียบเสมือนเหมือนตางขึ้นเขาวงกต
อ๋อ
อี่ป้อจะตั้งจื้อมันไว้ว่า ป้อมันจื้อหยัง
ป้อมันจื้อจักรแก้ว ราชาจักรแก้ว
อ๋อ ลูกมันก็ต้องจักรสิงโต
ดีว้าย
อ๋อ
จักรสิงโตนั่นมัน อันนั้นป้อไว้เย็บผ้า
อ๋อ มันจะต้องจื้อป้อจักรแก้ว มาก่อน
แม่มันเกสร
อ๋อ ไอ้จักรสอน
ว้าย บ่ใจ้ มันงามป้อ
อ่ะ เอาอีก
เอา
จักรเก้ากอกอกอ จักรกรด แน่
จักรกรด
ป้อจักรแก้ว ลูกจักรกรด แน่ ผีบ้านตรงก่อน
ป้อ ป้อ
เออ
อี่ป้อจะตั้งไปเลย
หยัง
จักรแก้ว แล้วก็มาจื้อกอกโตด
จักรกรดจักรกรด
ฮะ จักรกรดโอ้
เออ
ให้เขาเรียกกอกโตดอีก
เอาอีก
หั้น
เอาละ
ก๋วยเตี๋ยวหมดแล้วเด้อ เดี๋ยวก็เส้นใหญ่ว่ะ
เอาอีก ต่อไปตั้งจื้อเรียบร้อย คิงต้องสัญญา
ว่า
สัญญากับอี่ป้อ นับตั้งแต่ต่อจากนี้ไป คิงฮักอี่ป้อก่อ คิงฮักน้องคิงก่อ คิงฮักหลานคิงก่อ
ฮัก
คิงต้องฮับเป๋นป้อ
อ๋อ เดี๋ยวห้อย ห้อย
เออ ห้อย ห้อย ไหน มีไหน
อีสอน อีสอน
อีสอน
เอ้ย อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
เออ มานี่ เออ แล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เอาอี อี่ป้อ อี่ป้อจะบอกหื้อฟัง
นี่หยัง
ลูกมึงมีจื้อว่าจักรกรด
จักรกรด
แต่อี่ป้อจะสัญญากับอ้ายมึง แล้วมึงก็ต้องสัญญากับมัน มันจะต้องฮับปากเป๋นป้อของจักรกรดตลอดไป
ไอ้แดน
ว่าไร
ในเมื่อเฮาอยู่ตวยกั๋นมาเมินแล้ว อ้ายนะ อู้เหมือนตี้หลวงป้อหลวงตาบอกนะ